ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา หลังจากที่ เอาว่าขึ้นมาพักแล้วพี่น้องเอาว่าขึ้นมาพักผมก็ได้ อ่าทำความสะอาดแล้วพี่น้อง แต่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับบรรยากาศเลย นี่พี่น้อง ตัดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ เอาน้ำมาใส่แล้วนะครับ นี่เป็นแปลง แปลงปล่อยนะครับ แปลงปล่อย ในเนื้อที่อยู่สองไร่พี่น้องครับ แปลงปล่อยผมผมแบ่งเป็นล็อกไว้นะครับ สองไร่นี่ผมเสียงัวลงมาแปดตัวนะครับ กับงัวอีกสองตัวที่ผมจับยานม นี่พี่น้องผมกำลังเอางัวยืนขวากอยู่ เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ครับกำลังไล่เอาน้ำเข่าพี่น้อง เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า หญ้าขอให้มีความชื้นความซุ่ม นะครับเพิ่นก็สิ จะเลื่อนเติบโตเร็วโป่งเร็วพี่น้องครับ พอเสียเวลานี่คือผมเตรียมไว้ว่ากินช่วงเดือน มีนานะครับ เดือนมีนาเพราะว่ามกรากุมภา สองเดือนนี่ก็ต้องให้เพิ่น จะเลื่อนเติบโตก่อนพี่น้องให้เพิ่นได้โป่งได้งามก่อน นี่ครับน้ำกำลังไหลมา แบบนี้แหละครับ การเตรียมพร้อมไว้ ในช่วง เก็บเกี่ยวข้าวแล้วหรือว่าฝนหยุดตกพี่น้องก็คือน้ำนี่แหละครับเอามาใส่ ไว้เพิ่นได้เต็ม นี่ครับให้เพิ่นได้เขียวได้งาม ถ้าบ่ใส่ไว้นะครับหญ้าเพิ่นก็บ่ขึ้นนะครับเพราะว่า ยิ่งเข้าสู่ช่วงอากาศเย็นๆหนาวๆพี่น้อง แพงโกลาเพิ่นเป็นหญ้าที่ หนาวนะครับบ่ยืดบ่สามารถยืดได้เต็มที่นะครับเพราะอากาศเย็น นี่ครับ ผมก็เอาทอมาเลย นี่ครับบรรยากาศฝากพี่น้องเฮา ไก่ค่ำเลยพี่น้อง แดดก็น้ำก็ยังไหลอยู่นะครับน้ำยังไหลอยู่ เพราะผมไม่ได้เอา เครื่อง รถไถมาสูบน้ำสาใส่ผมเอานี่มาใส่ก้อนพี่น้อง เอาโซลาร์เซลล์เข้ามาใส่ก้อนนะครับ นี่น้ำกำลังไหล ใกล้ค่ำแล้วครับบรรยากาศ ใกล้ตกดินแล้วนะครับ ใส่ว่างไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าพี่น้อง เต็มนะครับ ใส่อีกจักประมาณสองมือ สองมือสามมือก็สิเต็มไปเบิดนะครับ นี่ครับก็เหลือบ่หลาย นี่ครับเห็นน้ำขึ้นมาเลยพี่น้อง ชัดเจนเลยนะครับ การ เอาน้ำเข้าแปลงหญ้าเพราะว่า ต้องเตรียมไว้นะครับให้ดินมีความชื้นความซุ่ม นี่ครับเต็มไปเบิดบริเวณ ลอกน้ำผมก็ใส่เมื่อวานก้อนสองมือพี่น้องก็ดังเขียว นี่ครับ ผมก็ใส่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเอาขึ้นมาเรื่อยๆ ว่างไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับว่างไว้ตรง อ่าตรงที่มันสูงมันโน่นนะครับ มันก็จะไหลลงไปเองครับนี่บรรยากาศ ต่อทอมาเลย นะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา น้ำบาดาลสองนิ้วครับทอสองนิ้วเต็มเลยนะครับ นี่บริเวณนี่ครับ เป็นแปลงปล่อย เตรียมหญ้าไว้งัวกิน นะครับถ้าบ่มี แปลงหญ้าหรือว่าได้ปลูกหญ้าเพราะว่าลำบากนะครับ เข้าสู่เดือนกุมภามีนาเมษาไปครับ เพราะว่ายิ่งเมื่อยเลยครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็ก็พอได้กินคือหญ้าคันแท้ครับอ่าลูกเข่านะครับ ที่ผมได้ ให้งัวกินนะครับ เห็นเพิ่นเอางัวกินคือลูกเข่ากับหญ้าคันแท้ก็สิเบิดแล้วครับ ก็บ่ หลายมื้อก็สิเบิดนะครับอยู่แปลงที่ทำนาล่ะครับ นี่ผมก็เลย ปรับนะครับแต่ก่อนเป็นที่ ไร่ที่นาผมทำนาครับสิบห้าไร่ ผมก็เลยปรับมาปลูกหญ้านะครับแต่ก่อนปลูกหลายสายพันธุ์หญ้าพี่น้อง นะครับปลูกทุกสายพันธุ์หญ้าผมก็เลยปรับมาให้เหลืออยู่แพงโกลาครับ เนเปียเนเปียก็บ่หลายดอกครับ ปลูกซับกัน นะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮา แต่แพงโกลาสิบห้าไร่ อยู่ด้านบนในสวนนะครับสามไร่เด้พี่น้องครับแปลง แปลงปล่อย นะครับแปลงปล่อยไร่หนึ่งแปลงตัดผมก็แบ่งไปสามล็อกคือกันนะพี่น้องแบ่งไว้นะครับ เป็นล็อกเป็นล็อกไว้เวลางัวคลอดลูกไม่ก็พอได้มีหญ้าให้เพิ่นได้กินพี่น้อง ก็เตรียมพร้อมครับงัวคลอดลูกออกลูกนะครับ ต้องมีหญ้าเขียวหญ้าสดให้เพิ่นได้กิน แต่นี่ผมก็เตรียมไว้แบบนี้นะครับนี่ผมก็ตัด นี่รอยตัดเมื่อวานพี่น้อง ว่าจะลาบน้ำ นี่ นี่ก็ถึงพี่แล้วครับน้ำถึงอยู่แล้วน้ำไหลแล้วพี่น้อง นี่ครับเหลืออีกว่า สองมือ สองสามมือก็เต็มแล้วพี่น้องให้เต็มให้ดินอิ่มๆเลยพี่น้องครับ ให้ดินอิ่มๆนี่ครับมันก็ไหลมาแบบนี้แหละครับนี่ กระจายไปเบิดเดี๋ยวครับนี่ บรรยากาศอยู่แปลงหญ้าเพียงกระดาษแปลงปล่อย ท้ายคลิปนี้ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับพรในดีพรในเลิศดลบันดาลพี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าวาสวัสดีครับ